เพื่อนผมได้ดูคลิปข่าวของ Nation กรองข่าวช่อง ยี่สิบสอง เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพิธีกรพิธีกรคุณประชาไทยธนณรงค์และคุณกนิการุ่งกิจเจริญกุลพูดถึงเรื่องข่าวหัวข้อรัฐประหารเงียบคุณประชาไทยหรือชื่อเล่นชื่อคุณเบิ้มเนี่ยกล่าวสรุปอย่างนี้ว่าคุณเบิ้มได้รับทราบมาว่าในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีการเรียกสสพรรคพลังประชารัฐเข้าไปพบมีสสภาคใต้กลุ่มหนึ่งเข้าไปคุยฉโมงโฉงเฉงเสียงดังมาเข้าหูผมคือคุณเบิ้มว่าเดี๋ยวจะมีงบประมาณมานะพวกเรามีงบประมาณมาโครงการละห้าสิบล้านสำหรับพวกเราในช่วงปิดสมัยประชุมช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้อาจจะเป็นงบกลางของสำนักนายกเอามาให้พวกเราสสพลังประชารัฐจะได้ลงพื้นที่กันก็ปรากฏว่าก็มีการอ้างอิงว่าในการที่ประชุมเรียกสสไปพบนั้นสุชาติชมกลิ่นหรือเสี่ยเฮงคู่รักที่แนบนิดสนิทกายของสนธยาคุณปลื้มปัจจุบันนั่งอยู่ด้วยนายกก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะจะเอายังไงพวกเราเอาไงตกลงจะเอาไงดีเอาลุงตู่หรือลุงป้อมสสก็บอกว่าลุงตู่ภาพลักษณ์ดีกว่าลุงป้อมก็เลยมีทำให้มีคำพูดออกมาว่าถ้าอย่างนั้นอยู่กับผมนะต่อไปก็ให้เรียกว่าคนของลุงตู่ไม่ใช่คนของลุงป้อมคุณประชาไทยยืนยันว่ามันมีซุ้มเสียงกันแบบนี้แล้วสสพรรคพลังประชารัฐสายใต้ก็ออกมาพูดกันเหมือนกันหมดเป๊ะคุณเบิ้มประชาไทยบอกว่ามันมีข่าวมาว่าเดี๋ยวจะมีโครงการให้สสคนละห้าสิบล้านจากงบกลางอันนี้กฎหมายทำไม่ได้นะเพราะงบสสมันไม่มีแล้วไม่รู้ว่าเขาจะซิกแซกกันยังไงสมมติฐานคุณประชาไทยพูดต่อว่าถ้าสสได้คนละห้าสิบล้านพลังประชารัฐมีเก้าสิบเจ็ดคนก็คูณเข้าไปขนาด สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ล้านและมีข้อแม้ข้อตกลงกันว่าสองเดือนนี้จัดทำงบให้แต่ยังไม่ได้ถ้าใครไม่เอางบก็จะได้ สองจุดห้า ล้านบาทเผอิญเผอิญจังหวะเดียวกันกับสสมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลที่ชื่อเล่นชื่อเต้ออกมาพูดโพสต์ในโพสต์ของตัวเองว่านายกบอกอย่าให้พระรามต้องแผลงศรบ่อยในรามเกียรติ์พระรามแผลงศรแต่ปัจจุบันพระรามแผลงศรกล้วยแทนทบทวนความจำนายกเคยแสดงบทพระรามแผลงศรกล้วยเมื่อต้นปีต้นกันยายนหกสี่นี่ได้ผลเลยรองบ๊วยไงโดยได้อยู่ต่อมีแค่ สี่ห้า คนไม่ถูกศรกล้วยยิงใส่ตอนนี้เห็นว่าคราวนี้พระรามจะแผลงศรด้วยสองดอกมัดจำก่อนเนี่ยจริงไหมนี่คือสิ่งที่สสมงคลกิจมาประชาไทยก็เลยบอกว่าคุณเบิ้มก็บอกว่าพี่เต้ไปได้ยินมาว่าสองดอกสองล้านส่วนผมคุณเบิ้มได้ยินมา สองจุดห้า ดอกสองล้านห้าแต่ว่ามีเงื่อนไขคือจะได้หลังจากที่ผ่านศึกอภิปรายไม่วางใจเดือนพฤษภาคมไปแล้วแต่ถ้าผ่านศึกไปแล้วแล้วไม่ได้จะไปทวงกับใครก็ไม่รู้แหละนอกจากนี้แล้วในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลยังโพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกว่าพระรามในวรรณคดีเวลาแผลงศรใช้ศรตัวเองแต่ไฉนพระรามปัจจุบันใช้ศรภาษีประชาชนมาแผลง แบบนี้มันผิดกฎหมายนะเอสงสัยจังว่าทำไมลุงแก่ๆไม่มาติดต่อขอเสียงจากผมฝ่ายค้านคนนี้บ้างเห็นติดต่อแต่ท่านอื่นๆใกล้เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะโหวตกันแล้วสรุปท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นรัฐประหารเงียบหรือเปล่าซึ่งคุณเบิ้มประชาไทยตั้งหัวข้อว่ารัฐประหารเงียบลุงตู่ยึดอำนาจลุงป้อมแล้วเรียกสสมาไม่ให้ไปเจอลุงป้อมแล้วลุงป้อมก็ไม่รู้เรื่องลุงป้อมน้อยใจสิบแปดกุมภาพันธ์ลุงป้อมจัดไปตรวจราชการที่เพชรบุรีแล้วสสตามกันไปเป็นพรวนกลับดึกเลยหมายความลุงป้อมไม่เข้าสภาละส่วนลุงตู่ก็รัฐประหารเงียบพรรคพลังประชารัฐอย่างไรโครงสร้างพรรคประชารัฐคือพอข้ามหัวลุงป้อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนที่เหลืออยู่ก็จะเป็นคนของลุงตู่